ควรรีไฟแนนซ์รถมาปิดบัตรเครดิตดีไหม กรณีที่เรามีหนี้ทั้งบัตรเครดิตแล้วก็ตัวรถ บางคนอาจจะบอกว่ารถเนี่ยปลอดภาระหรือว่ามีหนี้อยู่แล้วทั้งตัวรถทั้งบัตรเครดิตนะคะ การที่เราจะรีไฟแนนซ์นะคะมาปิดในส่วนของตัวบัตรหรือเป็นการรวมหนี้ไว้ที่เดียว อันนี้ถามว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหา หรือว่าจบปัญหาเรื่องหนี้สินไหมไม่ได้แก้ไขนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการปรับสภาพคล่องให้มันดีขึ้น สมมุตินะคะวันนี้เนี่ยบัตรเครดิตเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ในช่วงที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถ้าถามว่ามันแพงไหมมันก็ถือว่าแพงอยู่แล้วนะคะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายต้องชำระต่อเดือนต่อเดือนนะคะด้วยจำนวนเงินที่เรากู้ไป หรือว่าจะเป็นด้วยระยะเวลาในการที่เราทยอยผ่อนเพราะบางคนเนี่ยก็เลือกผ่อนเป็นแบบขั้นต่ำเนาะก็จะทำให้ต้องเสียอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่มันเยอะนะคะอย่างต่อเนื่องแล้วก็คือสูญเสียในส่วนของตัวดอกเบี้ยเนี่ยเยอะมากๆ แล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยก็คือมีการส่งดีมีประวัติดีอยู่แล้วนะคะการรีไฟแนนซ์เป็นแบบเช็คเครดิตของทางตัวรถก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้ดอกเบี้ยที่ถูกลง สมควรที่ทำไหมมันก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นการส่งเสริมให้เรามีสภาพคล่อง หรือว่ามีการจ่ายหนี้ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่น้อยลง อันนี้จะบ่งบอกถึงเรื่องของปัญหาการบริหารหนี้ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีละ การทำสามารถทำได้ค่ะ แต่หลังจากที่เราทำแล้วเราต้องมีระเบียบวินัยในการชำระนะคะ เพื่อให้การทยอยจ่ายของเราเนี่ยส่งผลให้ตัวหนี้ก้อนนั้นของเราหมดไปจริงๆ แล้วก็วางแผนในเรื่องการชำระดีๆ เพื่อให้เราไม่ต้องมาพบเจอปัญหาว่าผ่อนไม่ไหวนะคะ หรือว่าต้องชำระในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่แพงมากๆ ถ้าหากว่าเราไม่รักษาประวัติเครดิตของเราให้ดีนะคะ เราก็อาจจะต้องเจอเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ซึ่งหลายๆคนก็คงจะไม่อยากจะเสียเงินกับอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ใช่ไหมคะ การวางแผนการเงินที่ดีก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะวางแผนการจ่ายว่าการเคลียร์หนี้หรือการใช้เงินในด้านต่างๆของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่บอกว่าพบเจอกับปัญหานี้อยู่นะคะ อยากรวมหนี้ไว้ที่เดียวก็สามารถทักแชทมาได้ที่ช่อง Carmarket นั่นเองค่ะ